แม่ จะชนะทั้งที มันจะชนะง่ายๆได้ยังไงนะสำหรับแมนยูนะครับผม ก็โอ้โห ตอนแรกก็คิดว่าแบบโอ้ยนำ สามศูนย์ แล้วสบาย นั่งดูไปก็ง่วงไป หัวผงกไป กลายเป็นว่าช่วงท้ายเกมพอโดน สามหนึ่ง นี่ ยังยังไม่เท่าไหร่นะ เริ่มตื่นนะ ตาเริ่มเผยอขึ้นมาหนึ่งข้างพอ โดน สามสอง นี่ตาโตขึ้นมาเลย จนสุดท้ายก็เอาตัวรอดนะ ชนะไปได้ สี่สอง นะ ในช่วงเวลาที่เมืองไทยนี่ก็ตีหนึ่งครึ่งนะ ก็เกือบหลับ แต่กลับมาได้เหมือนกันสำหรับแฟนบอลอย่างพวกเรานะ เพราะว่าโอ้โห ตอนแรกนี่แบบคิดว่าง่ายๆนะ สบายๆ อ้าว กลายเป็นว่าเดี๋ยวแฟนบอลจะไม่ตื่นเต้นนะ ก็เลยต้องมีแบบอะไรให้ได้ลุ้นในช่วงท้ายเกมสักหน่อยนะครับผม อ่ะ กลับมาเกมนี้นะ ก็เป็นเกมนัดที่เก้าของแมนยูแล้ว หลังจากที่ นานๆจะชนะติดต่อเนื่องกันนะ ก็ชนะมาก่อนหน้านี้ สองเกมติดนะ โดยเฉพาะในที่แล้วที่บุกไปชนะลิเวอร์พูลได้กำลังใจก็มาขึ้นเยอะ เกมนี้เจอกับไบรตันที่โดยปกติเจอแมนยูทีไรไบรตันก็จะเล่นดีดีนะ สิบเอ็ด ตัวจริงที่อโมริมเคาะส่งลงสนามในวันนี้เนาะ ก็ ลัมเม่นครับยึดมือหนึ่ง คงจะยาวๆแล้วล่ะ อ่ะก็เป็นมือหนึ่งเนาะ แล้วก็ปากกหลังสามตัววันนี้ใช้ ทาง เดลิกครับอยู่ตรงกลาง แล้วก็ซ้ายเป็นชอขวาเป็นโยโรเนาะ ส่วนตรงกลางก็เป็นคาเซมิโร่กับทางไอ้เจ้าบรูโน่ เฟร์นันเดสเหมือนเดิม วิงสองฝั่งครับ วิงซ้ายยังคงเป็นลูกรักอย่างเดโกดาโลนะ ฝั่งขวาก็เป็นอามัด แล้วก็ สามตัวข้างหน้ามีเชสโก้เป็นหน้าเป้านะ แล้วก็ขนาบข้างด้วยฝั่งซ้ายก็เป็นไอ้คุณย่าฝั่งขวาเป็นเอมเบอร์โมนะ เกมเริ่มต้นขึ้นมานะ โดยเฉพาะในครึ่งแรกเนี่ยก็ ผมว่าที่ผมเห็นนะ ก็จะคล้ายๆกับเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลเลยที่แมนยูเล่น โดยเฉพาะจังหวะไหน จังหวะที่ว่าเหมือนก็คือ พอเล่นเกมเอ่อพอไบรตันเนี่ยได้บอลก็จะเห็นว่าแมนยูเนี่ยไอ้สามตัวด้านหน้า ไอ้เชสโก้ไอ้เอมโบโมไอ้ทาง คุณย่าก็วิ่งไล่บอลนะ และสิ่งที่คือแมนยูก็ไม่ได้ pressing แบบหนักมากมาย แต่ว่า คอยจับจังหวะบอลดีกว่า คือพอนักเตะไบรตันได้บอลปุ๊บมาแล้ว นักเตะแมนยูจะปรีเข้ามาหนึ่งคนปุ๊บ แล้วก็มีตัวซ้อนคอยดักคือแบบ คือคู่ต่อสู้อย่างไบรตันมึงจะวนไปทางไหนอะสมมติมึงวนซ้ายเดี๋ยวมีตัวซ้อนแมนยูแม่งดักรอ ดังนั้น ก็จะเห็นว่าหลายๆจังหวะแมนยู พาบอลกลับคืนมาได้ดักบอลน่ะแล้วก็ตัดเกมกลับขึ้นมาได้ค่อนข้างเร็วแล้วแมนยูไม่ค่อยเล่นบอลเสียเวลาแบบเหมือนในอดีตนะก็คือได้บอลปุ๊บอ่ะสมมติตรงกลางได้บอลตรงหลังได้บอลอ่ะอ่ะถ้ากลางว่างก็เคาะไดเรกขึ้นเลยแล้วก็ หลังจากนั้นข้างหน้าซ้ายขวามีตรงไหนที่แบบไปต่อได้ก็ปาดเร็วแล้วก็จะเล่นบอลชิ่งเคาะบอลหากันค่อนข้างเร็วแล้วบอลก็ไปข้างหน้า ได้ง่ายมากขึ้นกว่าแต่ก่อนอ่ะเออผมรู้สึกว่ามัน มันมันดูดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะไม่รู้ว่าเป็นเพราะชนะด้วยหรือเปล่าแต่ว่า มันมันดูแบบเออเกมมันไหลไหลลื่นมากขึ้นนะอ่าไม่ไม่ได้แบบเคาะคืนหลังแต่อย่างเดียวนะ ก็จะเห็นได้ว่าพอแมนยูเล่นเล่นแบบเนี้ยมันก็ดูง่ายมากขึ้นโอกาสจบสกอร์ก็ดูมีมากขึ้นเนาะก่อนที่จะได้ประตูขึ้นนำอ่ะก็มี จังหวะโอกาสลุ้นหลายๆครั้งจังหวะที่กุนย่าขึ้นไปเอเบอร์โมขึ้นไปไออามัดขึ้นไปฝั่งขวานะก็ถือว่าทำได้ ดีเลยทีเดียวแหละอ่ะ เรียกได้ว่าหาโอกาสยิงได้ได้พอสมควรนะแล้วก็ มาได้ประตู ขึ้นนำนะจากจังหวะที่ มาเทอุสกุนย่านะก็ได้บอลแล้วก็ ยิงปั่นอ้อม กองหลังเข้าไปนะยิงแบบยิงเร็วยิงเรียดนะแล้วก็เข้าไปให้แมนยูนำ หนึ่งศูนย์นะแล้วก็ตามมา สองศูนย์นะจากลูกที่ อย่างที่บอกคือเกมมันเป็นแมนยูที่บีบเร็วอ่ะแล้วทำให้ไบรตันเสียบอลแล้วก็เป็นคาเซมิโร่ที่ไบรตันก็จากเดิมที่เหมือนจะแบบ จังหวะจะขึ้นเกมได้กลายเป็นว่าโดนแมนยูบีบรู้สึกอย่างลูกที่สองน่าจะเป็นลูกชอมั้งที่ช่วยบีบไว้แล้วก็แมนยูได้บอลคาเซมิโร่ก็ได้ยิงแล้วก็โชคดีไงดวงดีด้วยก็เลยฉลับ เข้าประตูไปฉลับน่าจะเป็นเจ้าอายาลี่นะ เอ่อเข้าประตูให้แมนยูนำ สองศูนย์ นะแล้วก็เกมมันก็ดูแบบสบายๆนะก็มีโอกาสจะได้ประตูที่สาม ก็อยู่เรื่อยๆนะแต่ก็ไม่ได้มี ยังแบบยังไม่ได้นะส่วนไบรตันเองเกมมันยังดูไม่ค่อยปะติดปะต่อสักเท่าไหร่ในครึ่งแรกก็อย่างที่บอกโดนแมนยูบีบแล้วก็แย่งมาได้ค่อนข้างเร็วไอ้เจ้า ลัมเม่นก็จะมี เซฟบ้างจังหวะสองจังหวะแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะเกมก็เลยจบครึ่งแรกไปที่ แมนยูนำ สองศูนย์ นะก็จบครึ่งแรกไป ก็โอเคนะสบายๆนะก็อาจจะแบบไม่ได้โดนไบรตันกดดันเยอะด้วยแล้วโดยส่วนตัวผมก็ยังมองว่าแมนยูก็ยังทำได้ค่อนข้างโอเคเนี่ยจังหวะการต่อบอลจังหวะการหาโอกาสนะ พอมาในครึ่งหลังเนี่ย เกมก็ยังเหมือนเดิมนะก็อาจจะมีบางช่วงเวลาที่ไบรตันอาจจะครองบอลได้นะแต่ว่าก็ยังไม่มากสักเท่าไหร่ก็แมนยูที่ครองบอลดูดูดีกว่าแย่งบอลได้มากกว่าเก็บตกได้มากกว่าแล้วก็อย่างที่บอกเกมเกมฝั่งซ้ายอาจจะไม่เท่าไหร่นะฝั่งดาโลเนี่ยแต่ ฝั่งอามัดเดี๋ยวได้เติมเดี๋ยวเปิดบอลเร็วเดี๋ยวเบิ้ลบอลเร็วพื้นที่มันเปิดกว้างตลอดสำหรับเกมแมนยูนะไอเดี๋ยวคุณย่าเดี๋ยวไอเอมโบโมได้มีโอกาสลุ้นบรูโน่บ้างอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายก็ มาได้ประตูที่สามจนได้นะจาก เดี๋ยวนะ แมนยูดูก่อนดูก่อนแม่งยิงเยอะจัดอ่ะก็มาได้ประตูที่สามนะจากจังหวะที่แมนยูเล่นบอลกันเร็วเนี่ยแหละแล้วก็เป็นเชสโก้ที่ป้ายบอลให้เอมเบอโมเนาะแล้วก็เอมเบอโมก็ยิงลอดขานักเตะของไบรตันเข้าไปนะเสียบเสาแรกนะ สามศูนย์ จังหวะนั้นผมก็คิดในใจแม่งสบายแล้วสงสัยแบบจะ ชิวๆนะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรคือแบบดูไปแบบเฮ้ยสามศูนย์ ง่วงด้วยโอ้โห คือแบบอะไรมันจะดูง่ายดายขนาดนี้นะ ทางอโมริมเขาก็เลยแบบอ่ะโอเคเริ่มเริ่มพักนักเตะนะถอด ถอดไอ้เจ้าเอ่อ คาเซมิโร่ออกเนาะแล้วก็ส่งอูกาเต้ลงมาถอดอ่าแพทริกดอเอ่อส่งแพทริกดอกูลงไปถอดอามัดเดียโลลงมานะแล้วก็โยกไอ้อ่าทาง เดโก้ดาโลไปเล่นทางด้านขวานะ เกมมันก็ดูแบบก็อาจจะดูยังเหมือนจะยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะแต่ว่า พอโดนจังหวะ สามหนึ่ง ขึ้นมามันเป็นจังหวะที่แพทริกดอกูเนี่ยแหละจริงๆแมนยูแม่งขึงเกมลุกอยู่แล้วก็ บอล ปิ้นถอยหลังมาถึงดอกูพยายามจะจ่ายออกขวาให้เอมโบโม คือผมมองว่าเอมโบโมอาจจะรอบอลมากเกินไปนะก็เลยทำให้โดนโดนตัดอ่ะกลายเป็นว่าพอโดนตัดบอลปุ๊บไอ้ไบรตันสวนกลับขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นว่า แพทริกดอกูเลยต้อง ตัดฟาวเนาะ แล้วก็เป็นลูกฟรีคิกของทางไบรตันแดนนี่เวลเบกแหม่ ยิงดีซะด้วยแล้วก็ยิง ยิงฟรีคิกแล้วบอลก็ฮุก เข้าใต้คานไปนะไอ้ลัมเมนพยายามจะ พุ่งมาปัดแล้วล่ะแต่ว่ามันปัดไม่ถึงนะก็เลยโดน สามหนึ่ง ไบรตันไล่ตามมา แล้วพอไบรตันไล่ตาม สามหนึ่ง มาตั้งแต่นาทีที่เจ็ดสิบสี่โอ้โหกลายเป็นว่าไบรตันครองบอลได้ดูดีกว่าและแมนยูเก็บตกบอลเนี่ยไม่ค่อยได้ เท่าที่ควรจะเป็นนะแล้วก็เป็นเป็นไบรตันที่แบบโอ้โหได้บอลพา เกมขึ้นมาเดี๋ยวมีโอกาสเฉียวไปเฉียวมาจังหวะหวาดเสียวของไบรตันก็มีโอกาสมากขึ้นนะอ่าแล้วก็แมนยูก็มาเปลี่ยน ล็อตสองเอาคอบบี้เมนูลงมานะอ่าแล้วก็ส่งไอเดนเฮเว่นลงมาแทนลุคชอนะก็ สามหนึ่ง ก็ยังพอโอเคนะแต่ว่ามันดูทรงแบบชักหวั่นใจนิดนึงเพราะว่าไบรตันเริ่มครองบอลบุกได้มากขึ้นในช่วงท้ายเกมนะแล้วก็มาโดน สามสอง ในช่วงทดเจ็บมันทดเจ็บประมาณ เจ็ดแปด นาทีนี่แหละผมจำไม่ได้นะแล้วก็ เสียลูกเตะมุมแล้วก็เขาเปิดเข้ามาแล้วก็เป็นไอ้เจ้า คอส คอสตูลาสเนี่ยที่โฉบมงตัดหน้าไอ้เซิร์กซี่เข้าไปนะทั้งบูโน่ทั้งเซิร์กซี่ก็ขึ้นไม่ทันก็โดน สามสอง ผมคิดใจเฮ้ยเฮ้ยอย่านะมึงอย่า อย่านะโอ้โห สามศูนย์ โดน สามหนึ่ง มันโดน สามสอง ถ้าโดน สามสาม นี่ไม่จืดเลยนะก็ พอโดน สามสอง เนี่ยมันเหลืออีกประมาณห้านาทีหกนาทีกว่าจะหมดเวลาก็ในใจคิดเฮ้ยมึงประคองตัวให้ได้นะเว้ยก็โล่งใจไปหน่อยสุดท้ายมาได้ประตู สี่สอง นะจากจังหวะที่ เอ่อ ไอ้ไบรตันบอลมันปิ้นมานะแล้วก็ คอบบี้เมนูนะ จ่ายบอลขึ้นหน้า ไอ้จ่ายบอลขึ้นหน้าผมว่าก็ว่าก็โอเคนะไปพื้นที่ว่างแต่ผมว่า คนที่ทำให้แบบเปลี่ยนเลยคือไอ้บรูโน่เนี่ยแหละแม่งโยกหลบนิดนึงกลายเป็นว่ากองหลังของทางไบรตันเองก็อาจจะชะงักไปด้วยในในความรู้สึกผมนะและเอมเบอร์โมวิ่งสอดตรงนั้นพอดีก็เลยยิง ยิง ผ่านมือไอ้เจ้าแฟร์บูเกนเข้าไปนะก็เลยทำให้แมนยูนำ สี่สอง ก็ ปิดเกมได้คว้าสามแต้มคือจริงๆตอนอย่างที่บอกไงตอนนำ สามศูนย์ นะเกือบได้ สี่ศูนย์ ตั้งแบบครั้งสองครั้งนะไอ้เอมเบอร์โมก็ยิงไปติดลูกหนึ่งมั้งเออแล้วก็เกือบได้อะพอปิดเกมไม่ได้โดนโดนไล่มา สามสอง ก็ยังดีที่เอมเบอร์โมมายิงปิดท้ายได้เป็นสามแต้มของแมนยูในวันนี้นะฮะก็ ถือว่า อย่างที่บอกไงคือเกมเหมือนจะง่ายนะแต่ว่าก็ให้แฟนบอลได้ลุ้นนะกลัวแบบ แฟนบอลชาวไทยจะหลับกันไปโดยเฉพาะผมเนี่ยแหละพงกหัวไปหลายรอบพอโดน สามสอง นี่แบบโอ้โหตาลุกวาวเลยอ่าแล้วก็มาผ่อนคลายตอนที่ได้ สี่สอง นะครับอ่ะ อ่า มาดูตารางคะแนนกันหน่อยดีกว่าหลังจากที่แมนยู คว้าสามแต้มได้นะวันนี้นะครับผมก็ วันนี้แมนยูเตะเดี๋ยวหลังจากแมนยูเตะเนี่ยเดี๋ยวตอนตีสองจะมีคู่สุดท้ายของคืนวันเสาร์นะก็จะเป็นเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเจอกับ Nohn United นะก็ตารางคะแนนล่าสุดนะครับ ดูดูตารางคะแนนของแมนยูกันหน่อยนะ ก็ หลังจากที่ได้สามแต้ม แมนยูขึ้นมาอยู่ที่สี่นะครับโอ้โหมีสิบหกคะแนนนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะมีใครทำแต้มแซงแมนยูผมไม่สนใจแต่ตอนนี้จบเกม ที่แมนยูเตะอ่ะก็แมนยูขยับมาอยู่อันดับที่สี่แล้วกันมีสิบหกคะแนนนะครับผมหลังจากที่โชว์ผลงานดีชนะมาสามเกมติดคือห้านัดหลังเนี่ยแมนยูชนะไปถึงสี่เกมนะอ่าก็ถือว่าทำได้ก็ได้ดีมีแพ้เกมเดียวก็เกมที่แพ้แมนซิตี้นั่นแหละอ่าก็ถือว่า ฟอร์มฟอร์มค่อยๆดีวันดีคืนนะแล้วก็ดูมีความคงเส้นคงวามากขึ้นสำหรับแมนยูนะ ติดอยู่อย่างเดียวยังยังยิงได้น้อยไปหน่อยวันนี้ก็ถือถือว่าโอเคนะยิงได้สี่ลูกแต่ว่าก็เสียไปถึงสองลูกตอนนี้ประตูได้เสียแมนยูบวกหนึ่งนะ น้ำตาจะไหลอ่าก็มีประตูได้เสียบวกกับเขาสักทีนะแล้วก็มีสิบหกคะแนนนะครับผมอ่ะก็ถือว่าแต่ว่าสัปดาห์นี้จะจบที่อันดับเท่าไหร่ผมก็โอเคอ่ะอ่ะตอนนี้ก็ถือว่าแมนยูทำได้ค่อนข้างน่าประทับใจแฟนบอลนะ ส่วนโปรแกรมนัดต่อไปของแมนยูก็จะเตะวันเสาร์หน้าครับหนึ่งพฤศจิกายนเนาะเตะเป็น ประมาณคู่ดึกๆอ่ะเตะห้าทุ่มก็จะไปเยือน Nottingham for Forest นะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะอ่ะอ่ะคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ คุณปาบอกที่สี่แล้วจ้าคุณธงชัยบอกว่าโค้ชเปลี่ยนตัวเร็วไปหน่อย <laughs> อันนี้ผมเห็นด้วย <laughs> เกมเปลี่ยนไม่มีตัวตัดบอลไม่มีตัวตัดเกมเลยแต่ก็ไม่เป็นไรยังเอาตัวรอดมาได้นะฮะ คุณประกาศสิทธิ์บอกของจริงเอบูโมคุณย่าเบิร์ประตูแรกได้แล้วอ่ะวันนี้ นัดก่อนเอบูโมยิงไปแล้วนะวันนี้มัตเทอุสคุณย่ายิงประตูแรกนะแล้วก็ถือว่า นักเตะใหม่ๆเนี่ยก็ช่วยกันได้ค่อนข้างดีนะเอบูโมก็ซัดไปสองคุณย่าซัดไปหนึ่งนะ ก็ถ้าพูดถึงนักเตะในวันนี้เอาจริงๆอย่างโกลัมเม่นเองลูกที่โดนยิงอ่ะก็ผมว่ามันก็มันก็เต็มที่ของมันแล้วล่ะมันก็ไม่ไหวจริงๆไปไม่ถึงนะ ส่วนแผงหลังเนี่ยพูดพูดทีละโซนตำแหน่งนะแผงหลังเนี่ย เอ่อลุคชอผมว่าดีนะจังหวะ ดีตั้งแต่นัดที่แล้วแล้วจังหวะการสกัดจังหวะการช่วยช่วยเล่นเกมรุกเนี่ยถือว่าลุคชอขึ้นมาช่วยได้เยอะนะเดลิกเองก็ช่วยสกัดได้ค่อนข้างดีคุมเกมได้นะ ทั้งฝั่งขวาโยโรเองก็ไม่ได้ดูแย่อะไรนะครับผมก็ถือว่าโอเคสอบผ่านในระดับหนึ่งส่วนวิงแบ็กสองฝั่งเนี่ย ดาโลผมว่าส่วนร่วมกับเกมยังยังแบบดูดีไม่เท่ากับอามัดเดโรที่อยู่ทางฝั่งขวานะอ่าก็เกมมันก็เลยไปทางฝั่งขวาที่มีอามัดมีเอมเบโม ที่มี การประสานงานดูดูค่อนข้างลงตัวมากขึ้นเนาะ ส่วนตรงกลางคาเซมิโร่อาจจะดูเงียบๆแต่ก็ยิงได้นะแล้วก็ช่วยสกัดบอลช่วยดักบอลได้ค่อนข้างดีนะแต่ว่า อย่างที่บอกไงด้วยกลยุทธ์ของแมนยูอ่ะมันแบบ ดักบอลเก็บกินจังหวะสองได้ค่อนข้างเร็วนะมันก็เลยทำให้แบบเกมเนี่ยมันดูดีในช่วงแรกๆเนาะก็ถือว่าทำได้ดีบรูโน่เองก็ถือว่าโอเคนะจังหวะการต่อบอลกับมัตทูสกุนย่าเซนบอลก็ดูเท่าเอ่อดูทันกันมากขึ้นนะ จะเห็นว่าหลายๆจังหวะเนี่ยโอ้เคาะบอลปาดบอลมีตอกส้นดึงบอลโอ้เล่นกันดูดีดูเพลินตาไปเลยทีเดียวนะ ส่วนเชสโก้เองวันนี้อาจจะยิงไม่ได้ครับแต่ว่าจังหวะเชื่อม เกมกับเพื่อนๆเนี่ยก็ถือว่าดูดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมในขณะที่ตัวสำรองที่ส่งลงมาสำหรับผมเองผมก็ยังยังเอ่อเฉยๆนะอาจจะยังไม่ได้มีใครดูโดดเด่นมากสำหรับในสายตาของผมเนาะเออ ทั้งเดี๋ยวนะดูดิตัวสำรองวันนี้มีใครลงมาบ้าง เอ่อดอกูแบบอาจจะแบบดูเซ็งๆไปหน่อย เกมลุกดูเสียเสียง่ายไปหน่อยนะเกมรับก็อาจจะดูแบบ เอ่อก็ตามนั้นนะตามตามตามมาตรฐานของดอกูดีกว่านะอาจจะยังไม่ได้ดูโดดเด่นอูกาเต้เซิร์ซี่ก็ยังดูมีเวลาให้เล่นน้อยไปหน่อยเฮเว่นลงมาแทนลูกชออาจจะก็ไม่ได้ดูแย่นะมีจังหวะหนึ่งสกัดล้มสกัดในกรอบเขตโทษได้ก็ถือว่าค่อนข้างแม่นยำนะคอบบี้เมนูก็ลงมาในช่วงท้ายเกมก็อาจจะยังยังไม่ได้แบบสามารถที่จะพอวิจารณ์ได้เนาะ คุณวิไลทองบอกหวานเจี๊ยบอ่าคุณเด็กผีแล้วว่าบอกเอโบโมสุดจัดคุณภูมิ คุณภูมิบอกว่าอาทิตย์นี้ นอนหลับฝันดีไหมครับอ่าน่าจะทำให้แฟนบอลแมนยูหลับฝันดีนะพรุ่งนี้วันอาทิตย์ด้วยอย่างน้อยก็ใส่เสื้อแมนยูออกไปกินข้าวนอกบ้านก็ happy แล้วกันเนาะ คุณก็บีเดียวได้บอกเด็กผีนอนหลับฝันดีครับอืมอ่าคุณเลียวมีบอกชนะสามนัดแล้วอ่านัดนี้เราเล่นดีครับแต่พอเปลี่ยนตัวเกมเปลี่ยนเลยคุณมาต้าบอกว่าชอออกดอกูไม่ได้เรื่องเลยอ่าก็ยังดูทดแทนไม่ได้มากสักเท่าไหร่เนาะสำหรับดอกูก็ต้องพัฒนาต่อไป เอโบโมสุดจัดชนะยาวๆไปรักษาโมเมนตัมให้ได้คุณย่ามาแล้วอ่ายินดีคุณสีหน้าบอกยินดีด้วยครับอ่าคุณโมโนบอกดาโลลูกรักจริงๆอ่าคุณสปัมบอกว่าสวัสดีค่ะเซฮายนะครับอ่าก็ สรุปให้อีกทีครับช่วงท้ายก็วันนี้แมนยูเตะนัดที่เก้าเนาะ เปิดบ้านเอาชนะไบรตันไปได้ สี่สอง นะครับผมอ่าก็นำไปก่อน สามศูนย์ โดนมันไล่มา สามสอง แล้วก็สุดท้ายปิดเกม สี่สอง นะสี่ประตูของแมนยูก็จะมีคุณย่าครับยิงก่อนประตูแรกตามด้วยคาเซมิโร่ยิงฉลับแล้วก็อีกสองลูกเป็นของไบรอันเอมโบโมเนาะในขณะที่ไบรตันได้สองประตูจากฟรีคิกของเวลเบกแล้วก็ลูกโหม่งของไอ้เจ้าคอสทูลาสนะครับผมก็สุดท้ายเป็นสามแต้มของแมนยูแล้วก็ตารางคะแนนหลังจากที่จบเกมแมนยูไปแมนยูขยับมาอยู่ที่สี่ของตารางมีสิบหกคะแนนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวนัดหน้าก็จะ ไปเยือน Nottingham Forest ครับในวันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายนตอน ห้าทุ่มนะครับผมก็น่าจะเป็นผลการแข่งขันที่ดี แล้วก็โมเมนตัมที่ดูดีนะครับผมก็ขอให้เป็นสัปดาห์ที่ดีของแฟนแมนยูครับ และเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เสาร์หน้า สวัสดีครับ